ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟวอริงบอกครับผมเดินมาจากที่พักผมมาสักกิโลนึงนะครับ ผมมาที่สถานีรถไฟวอริงบอกแล้วผมจะพาท่านเดินตรงข้ามสถานีรถไฟครับไปดูอะไรสักอย่างครับไปดูครับ ครับสวัสดีครับผมพามาดู ต้นไม้หรือพืชพันธุ์อาหารแบบนี้แต่ผมบอกตรงนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันคืออะไรแต่พามาดู ซึ่งเขาว่ามันนำไปสกัดเป็นน้ำมัน สำหรับปรุงอาหารเหมือนน้ำมันทานตะวันน้ำมันละหุ่งน้ำมัน ปาล์มอะไรแบบนี้นะครับในการที่จะทำเป็นอาหารเป็นผัดทอดอะไรอย่างนี้นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ ดีตอนนี้มีต้นไม้แล้วก็ มีใบไม้ ออกมาเยอะเลยนะครับมีดอกไม้มีอะไรต่างๆที่เขาปลูกไว้ ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟวอริงบอกนะครับผมเดินข้ามจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เพื่อที่จะพาไปดู ทุ่งดอกไม้สีเหลืองที่เขาเอาไว้ทำ น้ำมันในการปรุงอาหารนะครับก็บอกว่าน้ำมันชนิดนี้เนี่ยมันจะดีกว่าน้ำมันที่ทำจาก เมล็ดทานตะวันนะครับเมล็ดทานตะวันนี่จะสกัดได้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกไม้ชนิดนี้จะสกัดได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมคุยกับ มิสเตอร์ซุนด้านะครับ engineer ที่มาจากอินเดียเขามีความรู้มากกว่าผมในเรื่องของแบบนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวดูกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมพาทุกท่านเกือบถึง ดงดอกไม้แล้วนะครับ เดินมาไกลเหมือนกัน อากาศดีมากเลยคือมันไม่ร้อนนะฮะ ที่ดีๆคือมันไม่ร้อน เท่านั้นเองนะครับผมถ้าประเทศของเราไม่ร้อนแบบนี้นะฮะรับรอง สุดยอดเลยครับ โอเคตอนนั้นแหละเราอยู่โซนเขตร้อนนะครับ เราก็จะมีพืชพันธุ์ในเขตร้อนแบบบ้านเรา ผลไม้ต่างๆในฤดูร้อนสีสันต่างๆนะครับผม มันมันก็เป็นจุดที่ลงตัวอยู่แล้วนะครับ มาถึงแล้วครับมาถึงจุดที่เป็นดอกไม้สีเหลืองเต็มไปหมดเลยนะครับผม ผมอยากพาท่านมาดูตรงนี้นะฮะมันสวยงามมากๆเลย อยากให้มาดูด้วยกันด้วยแต่ว่า ถ้าท่านมาไม่ได้ผมพามาดูนะครับโอเคครับ ครับสวัสดีครับผมพามาดู ต้นไม้หรือพืชพันธุ์อาหารแบบนี้แต่ผมบอกตรงนะครับ ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันคืออะไรแต่พามาดู ซึ่งเขาว่ามันนำไปสกัดเป็นน้ำมัน สำหรับปรุงอาหารเหมือนน้ำมันทานตะวันน้ำมันละหุ่งน้ำมัน ปาล์มอะไรแบบนี้นะครับในการที่จะทำเป็นอาหารเป็นผัดทอดอะไรอย่างนี้นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ ผมเองก็ไม่ได้ รู้อย่างแท้จริงนะแต่ว่าก็ได้ฟังมาก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า บริเวณที่เป็นโซนขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ ปลูก ต้นไม้แบบนี้นะครับเยอะมากๆเป็นร้อยๆไร่เลยนะครับ เพื่อทำอะไรนั้น ก็ต้องไปวิเคราะห์ดูแต่ผมได้รับทราบมาว่าเขาจะไปสกัดเป็นน้ำมันน้ำมันในการทำอาหารนะครับ เหมือนน้ำมันน้ำข้าวน้ำมันปาล์มอะไรเป็นน้ำมันดอกไม้ ประเทศไทยอาจจะมีน้ำมันทานตะวันอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขาอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค นี่คือการพามาดูนะครับรอบ รอบรอบสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงไปเมื่อก่อนนี้ผมมานั้นนะในหน้าหนาวนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแต่ผืนดินแต่ตอนนี้ มาอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็เริ่มมีการทำกิจกรรมการเกษตรต่างๆมาก ปกติเลยนะครับทุกที่มีต้นไม้มีหญ้ามีดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ โอเคครับนี่คือประเทศเดนมาร์กเมืองวอริงบอกครับ ใหญ่มาก สุดลูกหูลูกตาครับ ส่วนฝั่งนี้ เป็นหญ้านะครับ แต่คำว่าหญ้าตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น เม็ดอีกทีแล้วเม็ดนี้ไปสกัดเป็น เหมือนพวกมอลต์นะครับ สำหรับ ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์นะครับอืม